โอเคครับผมตอนนี้เราอยู่ในช่วงดิวรีวิวของนะครับผม ของที่ผมจะรีวิววันนี้นะครับผมจาก One Piece Stampede นั่นเองนะครับ เป็นฉากจบสุดท้ายนะครับผมเนาะ ก็ spoil หนังไว้เต็มๆเลยนะครับผมนะ <laughs> ใครที่ยังไม่ได้ไปดูนะครับผมไปดูสนุกมากเรื่องนี้ One Piece Stampede The Movie นะครับผม ก็เป็นตัว Ace กับ Sabo นั่นเองนะครับ ก็เซตนี้ขายเป็นคู่นะก็บางร้านอาจจะมีแยกขายกันบ้างก็แล้วแต่ร้านนะ อันนี้เป็นแมวทองล็อตญี่ปุ่นทั้งคู่เลยนะครับผมล็อต JP นั่นเอง โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มแกะในฝั่งของใครดีวะ Ace ก่อนละกันเอา Sabo ออกไปก่อน ตื่นเต้นมากผมอะอยากแกะ โอ้โห ไอ้นี่มาเยอะซะด้วยนะเขาเรียกว่าอะไร ติดสกอตเทปนะครับผม ผมแกะแบบนิดๆหน่อยๆปึ๊บ ผมจะเก็บกล่องด้วยไง ตัดให้มันเป็นรอยเฉยแกะง่ายตรงนี้ต้องตัดหมด โอเค ข้างๆแบบ แงะเอานิดนึงน่าจะได้ ไม่ได้ว่ะ <laughs> มันแน่นมากแน่นเกิน อ่ะ คงต้องทำแบบนี้เท่านั้น ถ้ารอบนี้ยังไม่ได้อีกนะ โอ้โหไม่ได้จริงว่ะแน่นมาก คือกล่องมันพอดีเลยอะ โอ้โหดึงไม่ออก นี่ขนาดแกะออกหมดแล้วนะตรงนี้เนี่ย ขอหลังกล้องไม่ได้ โอเคครับได้สักที อะไรจะแกะยากป่านนี้ ข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม นี่ ดึงออกมาเลย อย่างนี้ไม่น่ามีอะไรละ เอาไปเก็บก่อน โอเคครับ ของ Banpresto เนาะ โอ้โห อันนี้มีอะไรไหม ไม่มีอะไรละ ก็จะมาเป็นแพ็คแบบนี้เลยนะ โอเคเดี๋ยวมาเริ่มตัดกันดีกว่านะครับผม ขออนุญาตแกะหลังกล้องนะ โอเคครับกลับมาแล้ว โอ้โห โอ้โหเอสสวยตั้งได้ปะวะวางดีกว่าไม่ปลอดภัย เอสเป็นไฟนะครับผมเป็นไฟทั้งตัวนะเป็นสีเป็นไฟเลย อันนี้ก็เป็นส่วนหัวนะ แล้วก็ลูกประคำป่ะ <laughs> โอ้ยโอ้ยตรงนี้พลาสติกนะครับผม ใส่ยังไงอย่างนี้โอเค ใส่ถูกไหมเนี่ย น่าจะใส่เบี้ยวนิดนึงผมโอ้ย โอเคนี่น่าจะใส่ถูกแล้วเพราะเข้าล็อกพอดีตรงคอนะ สีสวยนะเนี่ย สีสวยจริงว่ะมันเป็นไฟแบบโอ้โห เดี๋ยวผมต้องไอ้นี่ก่อน ต้องฐานเป็นตัวพลาสติกนะครับผม แล้วก็มีเอฟเฟกต์ไฟ ตัวนี้ไม่ควรพลาดนะใครสะสมโมเดลวันพีช ซื้อมาก็ต้องซื้อเป็นคู่นะครับผมอย่าไปซื้อตัวเดียวนะ <laughs> ซื้อตัวเดียวมันจะดูแบบเหงาๆยังไงยังไงนะ อย่าซื้อตัวเดียวผมแนะนำซื้อเป็นคู่นะครับผม ส่วนมากร้านบางร้านเขาขายเป็นคู่อยู่แล้วไม่ค่อยมีคนขายเดี่ยวนะ ขายเดี่ยวไงก็ต้องขายซื้อเป็นคู่อยู่ดี <laughs> อาจจะขายแยกอะไรอย่างนี้แบบบางคนซื้อเป็นคู่บางคนซื้อเดี่ยวอะไรอย่างนี้แบบอยากซื้อเดี่ยวครั้งแรกสักพักหนึ่งมันดูแบบเหงาๆยังไงก็ซื้อคู่อีกตัวหนึ่งแล้วกันอะไรอย่างนี้ อย่างของผมซื้อคู่มานะครับผม โอ้ยใส่ยากกันวะตรงนี้ ผมใส่ข้างหน้าก่อนเอ้ยข้างหลังก่อน ขอหลังกล้องแล้วกันนะไม่ถนัดเลยเดี๋ยวลองดูก่อนแป๊บนึง โอ้หลังกล้องดีกว่า <laughs> โอเคครับกว่าจะได้โอ้โห โอ้ย มาตัวต่อไป Sabo นะครับผม โอ้ยใส่ยากมากนะตรงขาหลังอะตรงเนี้ยใส่ยากมากเลย เราจะลงล็อกนะครับผม ก็เดี๋ยว detail ของตัวละครเดี๋ยวผมจะรีวิวพร้อมกับ Sabo นั่นเองนะ หน้ามันอาจจะเห็นไม่ค่อยชัดนะ เพราะว่ามันมืดนะ มันจะย้อนแสงตรงแบบ ไกลๆน่าจะพอเห็นเห็นไหม ยังไงผมก็มีรูปหลังคลิปอยู่แล้วหลังจบวิดีโอที่ผมรีวิวนะเดี๋ยวผมขออนุญาตเอาเอสออกก่อน เดี๋ยวรีวิว Sabo นะครับผม กล่องจะคล้ายๆกันนะ ทั้งสองตัวเลยนะ เผื่อใครแบบ ไม่รู้อะไรอย่างนี้มันมีชื่อบอกหน้ากล่องนะไม่เป็นไร เนี่ยเหมือนกัน บันไดเป็นสีฟ้านะครับผมตัวนี้ Brotherhood นะครับผม เซตแรกเป็น3พี่น้องมั้งถ้าผม จำไม่ผิดนะเซตที่2เป็นลูฟี่กับเอสตอน ลูฟี่ช่วยเอสตรงสงครามมารินฟอร์ดอะ คล้ายๆอย่างนี้แหละ อันนี้ผมชอบภาค Stampede เลยนะเลยก็เลยซื้อภาค Stampede มานะครับผม เป็นเซตที่3นะเซตล่าสุด โอเคเอาเอสออกก่อน เดี๋ยวมาแกะ Sabo กันเองมา แกะ Sabo กันเลย ผมตื่นเต้นมาก ได้มีโอกาสมาแกะหลังจากที่ซื้อดองไว้นานมาก คือแบบมันอยู่ในกล่องไงผมไม่ได้แกะ คือผมเป็นคนเก็บกล่องเลยนะผมจะระวังนิดนึง โอเค ผมคิดว่าน่าจะแกะยากเช่นเคยไหม อ้าวอันนี้แกะง่ายเฉย <laughs> โอ้อันเมื่อกี้แกะโคตรยากเลยของเอสอะ มาดู Sabo กันบ้างนะครับผมข้างในเหมือนกันนะ โอ้ย นี่ไม่มีอะไรนะ โอเค ครับผมสำหรับ Sabo น่าจะประมาณนี้ห่อเหมือนเอสนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตแกะหลังกล้องเช่นเคยนะครับผมนะ ตัวนี้แกะง่ายครับผม <laughs> แกะง่ายกว่าเอสเลยแกะง่ายตั้งแต่กล่องกันตรงนี้เลยอะ โอเค Sabo นะครับผม เอาหัวออกมาดิหัว แล้วก็ตัวฐาน โอเคครับน่าจะประมาณนี้ เดี๋ยวเราต้องมาประกอบก่อน เดี๋ยวให้ดูตรงส่วนกระบองก่อน เรียกว่าท่อแป๊บปะ ฉายาซาโบอะไรวะท่อแป๊บอัคคีอะ <laughs> เอสมัดอัคคีซาโบก็ท่อแป๊บอัคคีนะ <laughs> โอเค ครับมา ในส่วนฐานน่าจะคล้ายๆของเอสนะ แต่ว่าไม่ได้เหมือนจากที่ผมดู แล้วก็ตัว ซาโบนะครับผม มีไฟตรงมือด้วยนะ detail ผมคิดว่าเก็บรายละเอียดได้ดีอยู่นะ กระดุมข้างหลังก็แบบใส่สีมาเป็นสีดำนะ โอเคเลย ก็ ใส่หัวเข้าไปก่อนเดี๋ยวค่อยใส่แล้วกันเผื่อมองไม่ค่อยเห็น แสงตอนนี้มันไม่ค่อยดีนะผมอัดตอนเย็นๆนะ ต้องใช้แสงที่แบบเอาไฟมาส่องช่วย นี่ก็จะเป็นหัวของซาโบนะครับผม มันปิดหมวกอย่างนี้จะมองไม่ค่อยเห็นกันเห็นไหม อย่างนี้จะเห็นกันได้ชัด มันย้อนแสงนะ อ่ะโอเค ก็เดี๋ยวค่อยไปดูกันแบบท้ายคลิปแล้วกันที่เป็นรูปน่าจะเห็นได้ชัดกว่า ผมจะไปถ่ายข้างนอกเนาะเอาโมเดลไปถ่ายด้านนอก โอเค เอาท่อแป๊บมาใส่ก่อน มีให้ใส่ตรงนี้เข้าไป แล้วก็ตรงนี้ โอเคครับ ตรงนี้ใส่ง่ายกว่าไหมใช่ไหม โอ้โห เอา ซาโบใส่ง่ายกว่าหมดเลย ใส่ง่ายกว่าเอสหมดเลย นี่เห็นหน้าแบบไกลๆแสงมันอยู่ข้างบนไง อ่ะ ให้เห็นพอประมาณถ้าเอามาประกบกันนะครับก็จะเป็นแบบนี้ ปึ๊บ พอดีเดะเห็นไหม สวยไหม น่าจะประมาณนี้นะครับผมประมาณนี้เลยสวยไหม หันไปรอบๆ ด้านหลังก็มีรูปรอยสักอยู่นะเอสอะแต่ว่าอาจจะเห็นไม่ชัดใช่ไหม เพราะว่ามันเป็นไฟสีแดงไง เป็นร่างไฟนะ ผมเพิ่งได้ดู One Piece Stampede ได้ไม่นานเองนะ ได้ประมาณเดือนสองเดือนก่อนเอง นี่ในส่วนของด้านหลังนะครับผม ต้องขออภัยในแบบแสงไฟด้วยนะ แสงไฟมันไม่ค่อยเอื้ออำนวยเท่าไหร่นะ ได้เท่านี้จริงๆ เดี๋ยวตอนถ่ายรูปน่าจะโอเคกว่านี้นะ ครับน่าจะประมาณนี้เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวผมแบบ พูดจบคลิปแล้วก็เดี๋ยวไปถ่ายรูปโมเดลต่อในช่วงแบบ จบคลิปนะ โอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับผม ถ้าใครชอบนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปให้เพื่อนๆได้รับชมกันอีกเลย สำหรับวันนี้นะครับผมขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับ